พระครูประยุทธ์วรยานนะครับ เจ้าคณะตำบลเสมาเขต 1เจ้าวัดวัดเป็นแอนะครับ กำลังติดไฟเตรียมงานผ้าป่าคืนสู่เหย้านะครับโรงเรียน เสมาวิทยานะครับ มีท่านรองนายกวีรชัยนะครับ แล้วก็สบตนะครับ ประยวนนะครับกำลังช่วยกันต่อไฟนะครับ เตรียมงาน บวรครับ อันนี้ครบเลยครับวัดบ้านโรงเรียนครับ ของแท้ครับ พระครูผมนี่ของแท้ครับในโดนาครับในของแท้ ทำได้ทุกอย่างของตำบลเสมาครับ นี่ท่านรองครับ ที่วัดนี่ก็จะปลูกอ้อยใช่ไหมครับท่านรอง
อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50
อ๋อไว้เวลาไปออกโรงทาน
ขนุนทองประเสริฐ
โอ้แน่นอนครับ อันนี้ของจิตอาสาของแท้ครับเนี่ย อย่าลืมนะครับศิษย์เก่านะครับ โรงเรียนเสมาวิทยานะครับ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ มาร่วมทอดผ้าป่ารายได้ก็ ใช้เป็นทุนการศึกษาน้องๆหนูๆบำรุงสถานศึกษานะครับ มีโต๊ะจีนนะครับ โต๊ะละ 2,000 ใช่ไหมครับ
2,400
2,400 ครับ ก็มาจองโต๊ะจีนกันนะครับ เยอะๆนะครับ สนับสนุนโรงเรียน